อ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะโซลินะคะ
โซลินะคะโซลิเอ่อเมื่อเช้าเรียนเรื่องประวัติของหลวงปู่ฟั่นไปแล้วนะคะได้อะไร
ค่ะ ก็เหมือนการที่เราได้สอนตัวเองค่ะให้มีสติ
อืม
สติจะช่วยให้เราแบบสามารถผ่านอะไร ผ่านปัญหาต่างๆไปได้ค่ะที่เราเอามาใช้ในชีวิตจริง
อืมอันนี้จากครูนะเห็นโนริครั้งแรกครูรู้เลยว่าตอนนี้โนริยังไม่ปลดล็อกตัวเองนะคะข้างภายข้างในเนี่ยมันยังโดนขังอยู่นะคะแล้วก็ขังหลายชั้นด้วย นะคะเดี๋ยววันนี้เราเรียนเรื่องนี้จะปลดล็อกให้นะคะว่าทำไมเราต้องขังหัวใจเราเองขนาดนั้นเราต้องขังความรู้สึกของเราแบบนั้นเพื่ออะไรนะคะอันนี้ครูดูจากหน้าตาเลยนะคะอ่าแล้วก็ของหลวงปู่ฟั่นล่ะคะได้อะไรเอ้ยหลวงปู่หลวงพ่อเดิม
หลวงพ่อเดิมก็เป็นนะเกี่ยวกับเรื่องเมตตาก็คือเหมือนว่าเราก็อยากให้มีคนเมตตาอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมนะคะ
เหมือนเป็นสิ่งที่ทุกคนก็ต้องการเหมือนกัน
อืมแล้ววันนี้ทำไมถึงมาเรียนคะ
ก็อยากเจอครูค่ะแล้วก็
อื มทำไมถึงอยากเจอครู
เคย เคยดูคลิปครูค่ะใน TikTok เหมือนแบบว่ามีคำพูดแบบ
ยักษ์เนี่ย
รู้สึกว่าเราเราโดนใจอะค่ะ
ความหมายสามยักษ์ ความหมายของยักษ์คือสามยักษ์คือ
อืมโดนใจเลยฮะ
ใช่ค่ะ
ความหมาย
ต้องมา
เธอต้องปลดล็อกจำไว้เธอต้องปลดล็อก
ห้ายักษ์คือนะโมพุทธายะเก้ายักษ์
อืม
สังวิสุโล
<laughs> เพราะเธอยังล็อกตัวเองหลายชั้นมากมาย
ค่ะ อะไรนะ
<laughs> นะโอเคไม่เป็นไรลูกนะเดี๋ยวครูปลดล็อกให้
อะสังวิสุโลโอเคค่ะ
อ๋อ